เจ้าอยากฮู้บ่ว่าเป็นหยังน้ำมันเลี้ยงโซ่ค่อยบ่ไหลครับ คุณไอ้หยังเกาะชื่อเพิ่น คุณชุมพล คุณชุมพลอยู่เพชรบูรณ์นะครับพี่น้อง เพิ่นส่งเครื่องมาให้ผมแก้ไขให้ เพราะว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่มันไม่ไหลพะนะว่า เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับ สิมาเบิ่งใกล้ สิเบิ่งว่ามันเป็นนำอิหยังครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ครับ เดี๋ยวสิเบิ่ง เดี๋ยวผมหามุมก่อน จากไอ้แนมเห็นนะครับ เดี๋ยวเด้อครับเด้อ ดังนั้นที่ผมในมือซี้ปลายในมือผมนะครับ สายน้ำมันที่ว่ามันออกมาจากปั๊มนะครับ ปั๊มด้านในนะ เนี่ย ตัวนี้แหละ มันออกมาจากปั๊มด้านใน มันธรรมดา มันสิมาเชื่อมต่อกับไอ้หม่องนี้เห็นบ่นี่ครับ มันสิออกมาซื่อนี่ บัดทีนี้มันหลุดครับ มันหลุดนะครับ มันหลุด <laughs> มันหลุดหรือมันขาดผมก็บ่มั่นใจครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่มันเลยบ่ออกมานี่ครับผมนะ ผมไปลองสตาร์ทเครื่องมาแล้วเมื่อกี้นี่ ผมสังเกตว่า เอ๊ะ น้ำมันเลี้ยงโซ่มันคือบ่ไหล ผมก็พยายามเอาเนี่ยตาแนมหาครับ ผมเห็นว่ามันย้อยมาใต้เครื่องนะครับ ผมตอนแรกอะ คันมันย้อยมาซื่อนี่แสดงว่าสายหม่องนี้มันสิหลุดนะ แต่ว่าผมบ่ได้ตะแคงเครื่องสิ ผมตั้งเครื่องตรงๆสิเนาะ ผมสังเกตว่ามันย้อยมาประมาณช่วงๆนี้ครับ ผมก็เลยแนมหา ผมเลยไปเห็นครับ เห็นตรงนั้นน่ะ ที่ผมซี้เบิ่งนั่นน่ะพี่น้องครับ นั่นล่ะ มันไหลปอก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 ออก ก็แค่นี้เองครับ ปัญหามันฮู้แล้วว่าเป็นนำหยัง บางทีผมก็เลยถอดชุดคาสเตอร์ออกแล้วครับ เพื่อที่สิเฮ็ดตัวนั้นครับผม อ่ะ มา นะครับ ถอดเทียนออกมาครับ ออกไปแล้วก็มาลุยกับตัวนี้ครับทีนี้ เหมือนเดิมครับ อุ้ย หลุด กันใหม่ๆมันสิถอดยากนิดนึงเด้ครับ อันตัวนี้ <coughs> แต่ว่าการถอดรอบที่สองนี่ ต่อไปถอดบ่ยากครับทีนี้ นี่ลงมาเลยครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปเร็วๆนะครับ เพราะว่าคลิปเกี่ยวกับการถอดชุดคาสเตอร์เนี่ย ผมเฮ็ดบ่อย เฮ็ดดูเหลือเกินครับ มันจะเป็นการซ้ำซากจำเจนะครับนะ น่าจะเฮ็ดกันเป็นทุกคนเนาะครับเนาะ
โอเค
เดี๋ยวผมสิถอดตัวนี้ออกมาครับ เพื่อที่เอาสายน้ำมันเมื่อกี้นี่มาเชื่อมต่อกับตัวนี้อีกทีหนึ่ง ตัวนี้ใช้เป็นหกเหลี่ยมตัวน้อยๆนี่ครับ จักเบอร์หยังบ่นี่ จำเบอร์บ่ได้ อุ้ย ครับ ตัวนี้เป็นเฟืองครับ ปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ครับ ตัวนี้ ต่อไปเราก็เอาไป อุ้ย นั่น <laughs> โอ้ย จะเป็นอยากออกข้างนอก ฟงโด่งมาเลยวะ <laughs> นี่ ครับสายนี่แหละสายตัวนี้แหละพี่น้องที่ว่ามันหลุดด้านในครับ นี่ครับ มันหลุดมาผมสิดึงไม่เบิ่งเด้อ นี่ครับ นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่มันหลุดมาครับ โอ้มันบ่แม่นหลุดครับมันแตกครับ นี่ปลายมันแตก ปลายสายแตกครับผมเนี่ยเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ นี่ แตก กะบ่ยากก็เปลี่ยนสายตัวนี้ใหม่ครับผม จะแค่นั้นเองจบปัญหามีแค่นั้นครับพี่น้อง ดึงมาเลย ขึ้นแน่นได้ปะ เดี๋ยวก่อนหาตัวช่วยก่อนครับตัวนี้งัดซอยหน่อย ชึบนี่ เห็นบ่ครับพี่น้องที่ว่าเขาแก้ไขมาครับแต่ก่อนนี่มันสิเป็นไอ้ปลายสายธรรมดาเลยมันสิบ่มีหัวแบบนี้เลยมันเป็นปลายสายแบบนี้ครับ เวอร์ชันหนึ่งนะครับมันสิแตกดูครับตัวนี้นะแต่ว่าเนี่ยเขาแก้ไขให้เขาเฮ็ดหัวบักอย่างไงครับหัวบานบางซึงเลยพี่น้อง <laughs> แน่นอน อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสายตัวนี้ใหม่ครับ ผมก็สิ ถอดตัวนี้ออกน้ำก่อนนี่ครับเพื่อว่าเขาจะได้เอามาเสียบใส่กับจุกมันมีจุกอยู่นี่อันหนึ่งครับมีจุกอยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับผม มา ถอดออกมาครับ ง่ายๆครับผม ตัวนี้ตามหลักมันต้องมีประเก็นได้ครับใส่นะ นี่เลยประเก็นมันครับมันเริ่มที่ขาดแล้ว แต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่เนาะ โอเคครับเอาตัวเก่านี่แหละ
Okay.
เดี๋ยวผมที่ทำความสะอาดให้ก่อนที่ใส่อีกทีนึงครับ เดี๋ยวมาเบิ่งจุดนี้กันครับพี่น้อง นี่ครับมันหลุดออกมาจากหัวตัวนี้เลยนี่ ไม่หลุดบ่เพชรมันขาดมันขาดครับ ปลายมันแตกคืออย่างบอกฟังเมื่อกี้ครับปลายสายมันแตก ตัวนี้มันจะเป็นหัวจุกครับ นี่นะ มันจะเป็นหัวจุกจุกสั้นๆนะครับมันจะต่อกันกับปลายสายเมื่อกี้เนี่ยนะพี่น้อง นี่ครับลองเบิง <laughs> นี่มันต้องใส่สูตรนี่เนาะ นี่ครับเสียบไปในรูแล้วงัดเลยครับพี่น้องเสียบจึกเสียบจึกงัดเลยครับผม <laughs> อย่าจงมัน นี่ครับ นี่ไอ้สายเมื่อกี้นี่มันติดต่อกับตัวนี้ครับ สายที่ว่ามันแตกนะนี่ครับ นี่มันแตกผมจะเบิ่งชัดๆเลยครับนี่ครับมันแตก มันคือแตกไงเต้ คือว่ามันใส่ไปครับมันเบิดอายุการใช้งานมันก็สิแตกนะครับผมตัวนี้นะ ก็เปลี่ยนสายตัวนี้ใหม่ครับ มันเชื่อมต่อสิ อ่ะโอเค ครับผมไปเบิ่งสายนิวเวทครับอันนี้มันเป็นไอ้อะไรของเวอร์ชันเก่าเขาครับ ซึ่งเวอร์ชันเก่ามันนี่มันจะเป็นปลายแหลมๆแบบนี้เลยครับ จุกเขาสิบ่เฮ็ดหัวปูไว้ครับผมก็เลยว่าสิบ่ใส่ครับผมเพราะว่าการใส่ไปบ่โดนเดียวก็ขาดนะครับ นี่ครับ มันบ่ไอ้เห็นบ่ครับมันบ่คือกันเลยเห็นบ่ครับ ตัวนี้คือเวอร์ชัน3เวอร์ชันล่าสุดสิเป็นแบบนี้ อ่ะคันบ่มีผมก็สิเอาตัวใหม่ครับผมสิเอาไอ้เป็นของไอ้ของเครื่องรุ่น5200นะครับนี่นะ520นี่ ผมสิเอามันดัดแปลงเอาครับ ผมสิตัดพี่น้องผมสิเอาจุกฝั่งนี้ ผมสิเอาจุกอันฝั่งนี้มาเสียบใส่อันนี้นะครับเสียบแบบนี้ แล้วผมสิเอาไอ้ เดี๋ยวเด้อ ผมสิเอาปลายฝั่งนี้นะครับ มาเสียบใส่นี่ครับ ผมสิตัดฝั่งนี้ออกนะครับผม ผมสิตัดยาวๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวตัดยาวๆแล้วผมสิวัดเบิ่ง คันมันยาวเกินผมก็สิตัดออกใหม่ครับ ผมสิตัดสูตรนี้เลย นี่ครับ ตัดประมาณนี้ครับผม นี่เนาะ นี่ครับ ตัดประมาณนี้ มาที่นี่วิธีใส่ ใส่ละ เพราะว่าปลายฝั่งหนึ่งมันต้องมาเสียบกับตัวนี้แม่นบ่ นี่ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดติ คันเฮาสิเอาหัวใหญ่ๆยัดลงเป็นฮูนี่ก็บ่ได้ เพราะหัวมันใหญ่มันเข้านี่บ่หลวมเนาะพี่น้อง นี่ยัดเข้าบ่หลวมครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเอาฝั่งนี้เข้ามายัดฝั่งนี้ครับ ยัดเข้าไปทางใต้ครับ มาเสียบตัวนี้ บัดทีนี้คันเฮ็ดแบบนี้มันสิยากครับ มันสิแงะยาก เพราะว่าคันสิถอดชุดนี้ออก มันก็สิเป็นการบานปลาย เพราะฉะนั้นผมสิใส่เป็นลวดครับ ซึ่งคลิปประเภทนี้ผมเคยเฮ็ดไว้แล้ว ผมสิเอาลวดมาเส้นหนึ่งครับ แต่ว่าลวดนี่มันสิเส้นใหญ่โพด เอาเส้นน้อยๆก็ได้ครับ ตามหลัก ให้เฮ็ดวงกลมๆพี่น้อง จังซี่นะ เราก็ให้เสียบลวดนี่เข้าไปก่อนครับ เสียบเข้าไปจังซี่ก่อน เสียบเพื่อที่ให้ปลายลวดนี่มันมาเข้าฮูนี่นะครับผม นี่นะพี่น้อง เฮ็ดเบิ่งครับ เป็นไอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผม สร้างบ้านนอก บ้านนอก บ้านนอกอีหลี <laughs> เดี๋ยวก็ได้ครับ ผมหากูนี่ครับ นี่มันจะมาผูกกันแบบนี้นะ ลวดกลมๆสินะพี่น้อง บัดที่นี่ก็ให้ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาครับ แล้วก็เอาปลายสายฝั่งนั้นเสียบ เสียบตัวนี้ครับ นี่นะ เสียบเข้าไปสิเลย ให้เอาหัวปูไว้ฝั่งนี้ ให้เอาปลายนี่ฝั่งนี้เสียบกับลวดครับ นี่ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน เสียบไปสิ เสียบไปหลายๆเลยครับ เสียบไปกับลวดนะครับ เสียบไปสิครับ แล้วก็ดึงลวดขึ้นมาสิครับ สายมันจะขึ้นมานำลวดนะพี่น้อง ขึ้นมาจังซี่ครับ เห็นบ่ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วเห็นบ่นี่ ขึ้นมาแล้ว ครับ เขาก็สิได้ออกมาแบบนี้ทีนี้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง ผมให้เบิ่งครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ครับ เห็นปะ นี่ครับ แบบนี้ ให้เฮากะระยะเบิ่งก่อน ผมจะเอาฝั่งนี้เสียบฝั่งนี้เบิ่งก่อนครับ ก็ยังตัดทีหลัง คันมันยาวเกินให้ตัดออกเด้อครับ คันมันพอดีก็ให้เอาเลย เอาฝั่งหัวปูนี่เสียบใส่กับอันตัวนี้ครับ เพื่อหยังติ เพื่อหยังเอาตัวนี้มาดัดแปลง เพราะว่าหัวตัวนี้มันหนาใหญ่ไงครับ เนี่ยมันหนาใหญ่เนี่ย มันสิบ่ขาดง่ายๆครับ มันสิอยู่ได้นาน ดูได้นานมากๆนะครับผม แล้วก็สายไอ้พวกเครื่อง 5200 เนี่ยนะ มันสิหนาครับ มันสิหนากว่าตัวนี้เด้ นี่ครับ หนาบ่ ส่ำกันเนาะ โอ้ ความหนาส่ำกันเนาะพี่น้อง <laughs> ส่ำกัน แต่ว่าหัวจุกนี่ฝั่งนี้ ตัวไอ้ 5200 มันสิใหญ่กว่า โอเค ผมกติกาประมาณนี้เนาะ คือว่าสายยาวหลายบ่ดีเด้พี่น้อง บ่แม่นว่ายาวดี บ่แม่นเด้ ให้มันจำกัดได้ยิ่งดี เพราะว่ายิ่งมันยาวนี่ แรงดันของปั๊มมันสิทำงานหนักเกินครับ ยิ่งสั้นนี่แรงดันของปั๊มนี่ทำงานได้เต็มที่ มันนี่น้ำมันเลี้ยงโซ่มันสิออกมาง่ายสะดวกกว่ากันนะครับผมนะ
โอเค
ผมสิกะประมาณ ตัดออกสักนิ้วหนึ่งครับผม แล้วก็ยัดลงไปเลยทีนี้ครับประมาณนี้ ตัดเลยครับผม ตัดประมาณ นี้นี่ครับตัดประมาณนี้นะ เดี๋ยวก่อน ตัด นี่เลย จึ๊บนี่ครับ ตัดออกประมาณเส้นกว่าๆนิ้วหนึ่งเนาะเกือบนิ้วเนาะ มันก็สิเหลืออยู่นิดนึงครับ นิดนึงมันเขาก็เอาไอ้ ตัวนี้สวมเข้าไปครับนี่นะ สวมเข้าไปเลยครับ สวมเข้าไป เอาเนี่ยคีบไปก่อนครับเดี๋ยวมันจะหลุดออกไปครับ เดี๋ยวหลุดออกไปมันจะแง่ไหมอีกรอบนึงเด้ ผมจะเอาคีมหนีบรัดไปอย่างสี่ก่อน ก็ยังเอาตัวนี้เสียบลงไปครับ เสียบไปถึงทางเลยพี่น้อง อันนี้เหรียญนี่สิไปฟังปุ่นเด้ครับนะ เสียบลงไปครับ มันจะยาวมากนิดนึงประมาณนี้ครับนี่ดันเข้าไปเลยทีนี้ดันเข้าไปเลย ครับ ดันลงไป ดันสูงเลยครับนี่ครับมันเป็นสี นี่เห็นป่ะโอเคป่ะ
Okay.
นะครับ เนาะ ก็แค่นี้เองครับมาที่นี่ก็ประกอบครับประกอบกับ โอ้ยเล็บมือคือดำเล็บมือมันเน่าพี่น้องยังบ่ทันถอดเล็บอยู่ครับ <laughs> อย่าถ่วงเด้อ กับประกอบเลยครับทีนี้โอเคแล้วเรียบร้อยผ่าน เดี๋ยวผมติดตามภาพไปตอนประกอบเรียบร้อยนะครับเพราะว่าไอ้ คลิปมันยาวเพราะว่าผมเฮ็ดคลิปรู้เหลือเกินครับการถอดชุดคาสเตอร์นะครับโอเค ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันใกล้ๆพี่น้องเดี๋ยวก่อน โอเคชัดแล้ว เดี๋ยวสังเกตด้วยครับสังเกตว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่มันจะออกนี่บ่เด้อนี่ครับ ผมสิสตาร์ทเครื่องให้สังเกตมั้งครับ มาลองดู เปิดสวิตช์ โอเคครับพี่น้องออกอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวสิเบิ่ง <laughs> พูดนะครับกระชูเลยพูดนะ กระชูเลยครับ โอ้กระเด็นมาอย่างไกลเลย นี่ครับนี่คือไอ้ น้ำมันเลี้ยงโซ่ออกดีที่ต้องเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อเลยเครื่องครับบ่ว่าสิยี่ห้อใดแล้วแต่ครับคันเร่งเครื่องแห้งมันสิกระเด็นมาไกลขนาดนี้เลยครับเห็นบ่นี่ ครับประมาณ โอ้ มันสิบ่30กว่าเส้นมันนี่ครับนี่ความไกลมันคืบนึงครับนี่เห็นบ่ คุณนะครับประมาณ2 ฟุตครับผมพี่ครับหมดพี่เลยพี่เห็นบ่ พี่ถึงนี่เลยครับ มันไกลๆครับ นี่คืออาการของน้ำมันเลี้ยงโซ่ที่ไหลออกดีครับ นี่ กระเด็นถึงนี่เลยนี่ครับเห็นบ่ เลี้ยงเครื่องแห้ง โอเคจบเนาะคลิปนี้เนาะ <laughs> โอเคนี่แหละ